มันมีอะไรอีกเยอะที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติตรงนี้เนี่ยสามารถบำบัดธรรมชาติได้เอง
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยบางครั้งมันอาจจะฟังดูแล้วมันออกจะโอเวอร์หน่อย
ครับ
แต่ในความโอเวอร์ของมันมันยังมีความเป็นจริงตรงนั้นที่สามารถพิสูจน์กันได้
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในด้านของ พระที่เราจัดสร้างมาตรงนี้เนี่ย
ครับ
ตามหลักความเป็นจริงแล้วของหลวงพ่อก็คือพระอาจารย์บุญเทิดญาณเตโชเนี่ยท่านบอกเลยว่า
ฮะ
การจัดสร้างพระรุ่นนี้เนี่ยคือหนึ่งเลยเราไม่มีคณะกรรมการ
ฮะ
อันนี้เราต้องแจ้งให้ทราบก่อน
อ๋อครับ
สองเราไม่มียี่ปัวซาปัวอะไรปัวและต่างๆหลายๆเนี่ยเราไม่มีเลย
ครับ
สามก็คือว่า ทุกบาททุกสตางค์ตรงนี้เนี่ยคุณได้ผลของการทำบุญอย่างเต็มที่
ฮะ
เอาเป็นว่าในด้านของสมิงเหล็กณปัจจุบันนี้มีคนหาเยอะครับ
อือฮึ ครับ
ถ้าในกรณีของตลาดพระเนี่ย
อือฮึ
กำลังหาเยอะมากเพราะว่าหาค่อนข้างยากถามว่าหาได้ไหมมันก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าเป็นเหล็กไหล
ครับ อืม ฮะ
หาได้แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็จะต้องใช้ในด้านของเขาเรียกพุทธคุณในตัวของผู้ที่จะเข้าไปหาด้วยครับ
ครับ อ๋อแล้วทีนี้เนี่ยอย่างพญาสมิงเหล็ก
ครับ
ตรงนี้เนี่ยที่ได้มาเยอะไหมครับแล้วเอามาผสมนี่คืออยู่ใน พระชุดนี้ทั้งหมด
รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วค่ะ
หมดแล้วครับ
ครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
หมด
หมดแล้วครับ
อือฮึ
คือรุ่นแรกเนี่ยรุ่นแรกก่อนที่จะเป็นรุ่นนี้หลวงพ่อท่านตั้ง
ฮะ
ได้ปลุกเสกเป็น
ฮะ
จตุคามท้าวจตุคามรามเทพ
อ๋อ ครับ
และเซตนั้นทั้งเซตคือด้วยความที่ท่านต้องการงานออกมาดีค่ะ
ฮะ
ทุกอย่างคืออยู่ที่เดิมอยู่ในกุฏิ
ฮะ
เพราะว่าราคาลงท่านก็ไม่ท่านเสียดายของของท่านนะคะท่านก็เลยเก็บไม่เหลือเลยแบบว่า
ฮะ อ๋อท่านเก็บหมดเลย ครับ
พอมารุ่นที่2ยังไงก็ต้องสร้างโบสถ์ไงคะมันไม่
ฮะ
ต้องมีเงินมาเพราะว่าตอนนี้มีญาติโยมบริจาคพื้นที่ให้วัดฟรีๆเรียบร้อยละ
ครับ อืม ครับ อย่างนี้ใช่ไหมฮะที่บริเวณนี้ตามอันนี้ผมขออนุญาตยก
ทั้ง ใช่บริเวณเนี้ยค่ะเป็นแบบฮวงจุ้ยมังกร
ครับภาพนี้ใช่ไหมฮะที่จะนำรายได้ไปสร้าง
ใช่
พระอุโบสถ
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นพระอุโบสถนี่คือพระนอน
ใช่
ก็คือ พระพุทธศรีหาไสยาสน์นั่นเอง
ใช่
หลังคาเป็นตัวองค์พระ
นะฮะ
นะคะตัวฐานท่านก็คือตัวอุโบสถ
อ๋อนี่นะฮะริบๆอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ใช่แล้วก็ที่
แล้วก็จะมีพระใหญ่
ทั้งหมด10องค์
10 องค์
ใช่แต่ละองค์เนี่ยจะหน้าตัก10เมตรคือเป็น
ใช่
อืมครับ
อุทยาน
ฮะ
เป็นอุทยาน
ครับ ก็เลยต้องมีวัตถุมงคลตรงนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่รู้งบประมาณที่จะสร้างเนี่ย
คือ
เยอะไหม
ถ้าพูดถึงงบประมาณแล้วเนี่ย
ครับ
เราพูดกันตรงๆมันเป็น over target อยู่แล้ว
อือฮึ
ใช่
มันอยู่ประมาณ400กว่าล้าน
อืม
ทีนี้ไอเราเนี่ยมันเป็นแค่2แรงเล็กๆแล้วเป็นกลุ่มที่แบบว่าเรายังอายุไม่เยอะ
ครับ ครับ
เราก็เลยคิดว่าหลวงพ่อครับเอาเป็นว่าเราลองทำกันดูดิละกันเพราะว่าจิตแล้วก็คือเรามีจิตศรัทธามุ่งมั่นในตัวของเราอยู่
อืม อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับในอย่างที่เรารู้ว่าสภาวะของสภาพเศรษฐกิจในบ้านเราณปัจจุบันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นเราก็คงจะทำกันไปเรื่อยๆตามกำลังแรงศรัทธาของเราแต่สิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใดเนี่ย
อืมครับ อืม
หลายๆท่านท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ทางบ้านเนี่ยอาจจะมองเห็นว่าในการสร้างพุทธเขาเรียกว่าสร้างธุดงคสถานหรืออะไรเนี่ยมีเยอะแยะก่ายกองมากมายเลยแต่
ครับ ฮะ ครับ
แต่
เราทำตรงนี้เนี่ยเราบอกไว้เลยว่าเราทำเอาไว้ให้สำหรับ
ฮะ
ผู้สูงอายุ
อืม
คือว่าผู้สูงอายุเนี่ยเวลาบั้นปลายของชีวิตผมถามหน่อยตามเขาเรียกว่า
อือฮึ
เขาเรียกว่าสภาพของครอบครัวและสังคมไทยในปัจจุบัน
ครับ
มันเปลี่ยนไป
คนอายุเยอะต้องไปไหน
อืม
ไปวัดผมถามหน่อยว่าวัดที่พวกเขาเหล่านั้นจะไปก็คือ
อือฮึ
ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาต่างๆพอสูงอายุขึ้นปุ๊บไปวัดตรงนั้นได้อะไรกับวัด
ครับ
ก็คืออาจจะเป็นว่าเรื่องของการทำบุญเรื่องของการไปทำตักบาตรอาจจะไปนั่งสวดมนต์สมาธิอะไรปกติแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเรื่องของความเป็นธรรมชาติกับความเป็นหยินหยางในเรื่องของบรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยกับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยคือมันยังไม่มี
อืม ครับ ครับ อือฮึ อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยจะให้เกิดขึ้นตรงนี้
นะครับ ใช่ครับ
อันนี้คือจะเกิดขึ้นที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ใช่
ใช่ครับ
ใช่แต่ขอเสริมนิดนึงค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ
ที่เนี่ยที่คุณชาลีคุณวรพัชรเมธพูดถึงเมื่อสักครู่คือเป็นที่สำหรับผู้เกษียณอายุ
ครับ ครับ ครับ
แล้วบั้นปลายและผู้เกษียณอายุเหล่านี้จะมีความรู้ในตัวเองไงค่ะนึกออกปะคะพอมีความรู้ในตัวเองปุ๊บมาปฏิบัติธรรมปุ๊บ
ครับ อืม ครับ
ก็จะเกิดศูนย์ศิลปาชีพหลวงพ่อท่านตั้งใจอย่างนั้นคือเป็นแหล่งรวบรวมความรู้
อืม ครับ ครับ
ประสบการณ์ที่ตั้งแต่หนุ่มๆยันแก่เนี่ยอย่างรุ่นๆอย่างสมมติว่าเปิ้ลเนี่ยอยากจะเข้าไป
ครับ ครับ
ในวัดอยากรู้เรื่องช่างไม้จังเลยก็จะมี
อืม
คุณตาที่แบบว่าเกษียณตัวเองแล้วมาอยู่ในเนี้ยหนูอยากเรียนช่างไม้ค่ะแต่ไม่มีค่าใช้จ่ายหนูอยากขอเรียนฟรีได้ไหม
อือฮึ ครับ ครับ อืม อือฮึ
เหมือนกับว่าทำบุญด้วยความรู้เหมือนกัน
ครับ ก็คือเรียนรู้กันอยู่ใน
เรียนรู้กัน
ใช่
กลุ่ม
อยู่ในเนี้ย
ครับ
ในชุมชนตรงนี้ได้นะ
ใช
ก็
่
ครับ
เหมือนว่าอาจจะเป็นถ้าเกิดว่าพูดกันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็คงจะเป็น
อือฮึ
finale ของที่ที่สำหรับกลุ่มคนที่จะเป็นเรื่องการรวบรวมความอุดมสุขทางสมองรวมด้วย
ครับ
หรือว่าห้องสมุด
กัน
อืม
ที่มีชีวิต
ห้องสมุดมีชีวิตนะครับจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่ร่วมกัน
ใช่ ต้องร่วมแรง ใช่
ร่วมบุญกัน
คือ เราเน้นตรงนี้เลยนะครับว่าทุกบาททุกสตางค์ตรงนี้เนี่ยแม้กระทั่งเราสองคนก็ไม่ได้รับเลย
ตรงนี้ครับ อือฮึ ครับ
ใช่ค่ะ
เราจะต้องปลีกตัวเองคือหลายๆท่านอาจจะมองว่าไอ้เรื่องนี้เป็นพูดกันแบบชาวบ้าน
ครับ
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งซาปัวครึ่งหนึ่งยี่ปัวครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
อืม อืมอือฮึ
อันนี้ไม่มี
ไม่มีนะครับ
ครับ
ถ้า
เราอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมแต่สิ่งหนึ่งก็เราคิดว่าในค่าของความเป็นคนของเราที่ทำอยู่
ครับ อือฮึ
มันอยู่ในพื้นฐานของจิตศรัทธาที่มั่นคงจริงๆครับ
ครับ
ใช่ศรัทธาในตัวองค์หลวงพ่อบุญเทิดศรัทธาในตัวองค์ของหลวงพ่อตัด
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้ผมนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้บอกว่ามวลสารพูดไปแล้วว่ามีพญาสมิงเหล็ก
ใช่เหลืออีก
ครับ
อีก 2มีอะไรนะครับ
สองอย่าง เหล็กเปียก
เหล็กเปียกครับ
เหล็กเปียก
ครับ
ดียังไงครับ
เหล็กเปียกนี่ถ้าพูดกันตรงนี้แล้วเนี่ยคงจะเป็นกลุ่มเล็กๆที่รู้เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่กล้าพูดออกไปเพราะเดี๋ยวมันอาจจะไม่ค่อยจะ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
success กันสักเท่าไหร่สำหรับกลุ่มหน่วยงานบางกลุ่ม
อือฮึ ครับ
แต่เหล็กเปียกตรงนี้ถ้าเกิดหลายๆคนที่ได้รู้จักเนี่ยจะรู้ดีว่าเหล็กเปียกตรงนี้
อือฮึ ครับ
ราคาสูงมาก
สูงมากค่ะราคาแพงมากๆ
ครับ
ก็เราเอาตกเป็นว่าเป็นหลักล้าน
อืม ครับ
แล้วหลวงพ่อท่านไม่รู้
นะครับ
ๆครับ
หลวงพ่อท่านเพียงแต่คิดว่าอยากจะเอามวลสารทั้งหมดที่ดีที่สุด
ที่ดีที่ท่านเก็บไว้ตั้งแต่สมัยท่านยังธุดงค์เมื่อ 12
อ๋อ ครับ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย มารวมอยู่ด้วยกัน
อืม
และท่านมารู้ภายหลัง
ครับ รู้ภายหลังหลังจากที่อะไรฮะ
หลัง
หลังจากที่มีคน
มีคนมาขอซื้อ
มาขอซื้อท่าน
ฉันบดไปหมดแล้ว
ฮะ
150 ล้านครับ
ครับ
ต่อ1 กิโล
ตอน1 กิโล
ฮะ
ฉันบดไปหมดแล้วไม่เหลือ
คือท่านบดไปหมดแล้ว
อยู่ในเนี้ยอยู่
ใช่ รู้สึกว่าเราจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ
ในพระทุกองค์
อ๋อ
เหล็กเปียกเป็นผงเหล็กเปียกน่าจะมีอยู่
เหลือมา
น่าจะมี
เดี๋ยวตอนหลังจะเอาให้ดู
งั้นเดี๋ยวในอีกช่วงหนึ่งนะฮะมีพญาสมิงเหล็กมีเหล็กเปียกอีกอย่างอะไรที่
ครับได้ครับ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้รู้สึกว่า popular มาก
แจ๋วๆเลยอ่ะครับอะไรฮะ
popular แจ๋วมาก
popular มากก็คือ Quantum Scalar
อ๋อฮะฮะ
หรือลาวาภูเขาไฟ
ครับ
Quantum Scalar ที่ได้พบแล้วก็มีการ import เข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยจะเจอที่ญี่ปุ่นกับเยอรมนีแต่ญี่ปุ่นนี่จะ
ครับ อืม ฮะ
popular มาก
ครับ
หลายๆคนที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหินลาวาแล้วก็หินภูเขาไฟต่างๆเนี่ยหลายๆคนก็จะทราบว่าทั้งหมดเวลามันแข็งตัวลงมันจะมีแร่ธาตุเยอะมาก
อืม อืม
แร่ธาตุตัวนี้สามารถจะซึมเข้าไปในผิวกายของเราได้เพื่อจะ
ครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งเลยคือเพิ่มออกซิเจน
อืม
สองก็คือในเรื่องราวของการ
ทำให้เลือด
ฮะ
ไม่หนืด
ครับ
สำหรับคนที่มีปัญหาด้วยเพราะเลือดหนืดเลือดเหนียวเกินไปข้นเกินไปอะไรเงี้ยหลังจากที่พลังงานจากหินสเคล่าไปทำปฏิกิริยาให้ออกซิเจนในเลือดมีมากขึ้นนะคะ
อืม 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 ครับ
มันก็จะทำให้เลือดอะหมุนเวียนได้ง่ายขึ้นและ
อืม
ลดความหนืดลง
ครับ
ครับ ก็เลย
มี
ฮะก็เลยมาผสมอยู่ในวัตถุมงคล่
ใช
เป็นครั้งแรกด้วยนะครับเพราะหลายๆท่านที่รู้จักสเคล่าเองในการที่จะบำบัดร่างกายให้ดีขึ้นเนี่ย
อืม ฮะ ฮะ อือฮึ
มักจะคิดไปถึงในเรื่องราวเกี่ยวกับการที่จะ
ฮะ
บำบัดร่างกายของเราให้ดีขึ้นเพิ่มออกซิเจนในร่างกายแต่เป็นครั้งแรกที่เรานำสุดยอดของมวลสารจริงๆเข้ามาผสมผสานกันแล้วก็เป็นพระรุ่นนี้และเราขอบอกเลยว่าเราจะทำเพียงรุ่นนี้รุ่น
ครับ ฮะ อืม ฮะ
รุ่นเดียว
เดียวเท่านั้น
ครับ นั่นก็คือตัวอย่าง
ตัวอย่าง
มีพญาสมิงเหล็กมีเหล็กเปียกมี
ครับ
ใช่
สเกล่าแล้วก็ยังมีมวลสารอื่นอีกเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าเห็นบอกว่าจะมีการทดลอง
ได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะที่บอกว่า ทดลองโปรเทคเนี่ยปกป้องเนี่ยจะเป็นอย่างไร
เอาคุณพิธีกรเลยดีไหมคะ
ใช่ครับ
นะฮะจากอะไรฮะ
จาก
น้ำกรด
จะพิสูจน์จากผมเลยเหรอ
น้ำกรด 100%
เอาคุณพิธีกรเลยดีไหมคะเอา
เอางั้นเลยเหรอฮะ งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าแล้วกันครับ
จากน้ำกรด 100% ครับ ครับ